สวัสดีครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ขออนุญาตแนะนำตัวให้ฟังหน่อยสิครับ
ค่ะ เอ่อชื่อเนะค่ะ
ครับ
อุศรินมณีบุตรวรสกุลนะคะ
อ๋อครับ
ก็ปัจจุบันทำงานเปิดธุรกิจส่วนตัวของตัวเองค่ะ
ครับ
ค่ะ แล้วก็สนใจปฏิบัติธรรมมา นานมากแล้วค่ะ พยายามศึกษาธรรมะ แล้วก็ศึกษาวิธีการปฏิบัติหลาย ๆ แนวค่ะ
ครับ
ค่ะ
อืม แล้วรู้จัก อ่าวัดสนามในวัดรู้จักหลวงพ่อเทียนได้อย่างไรครับ
ตอนแรกยังไม่รู้จักหลวงพ่อเทียนค่ะ
ครับ
ก็ปีที่แล้วพยายามหา ที่ฝึกปฏิบัติธรรมะค่ะ คือ รู้จุดอ่อนของตัวเองค่ะ ว่ามันจะมีเรื่องอะไรบ้าง แล้วก็อยากเป็นคนที่มันดีขึ้น มีสติ
Better
ใช่ค่ะ มีมีสติขึ้นนะคะ รู้ตัวว่าตัวเองแบบ บางที รู้สึกตัวแล้วว่าตัวเองกำลังคิดอะไรอยู่ แต่ว่า หยุดไม่ได้ แล้วมันความคิดมันก็วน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 เป็นพวกชอบแก้ปัญหาค่ะ พอแก้ปัญหาไม่ได้แล้วมันแบบหยุดคิดไม่ได้อะค่ะ
ครับ
อ่า ก็เลย อยากจะเป็นคนที่ดีขึ้น
ดีขึ้นอ๋อ
อ่า ก็เลยเริ่ม เริ่มหาแบบจริงจังอะค่ะ เมื่อปีที่แล้ว ค่ะ แล้วตอนแรกอะ ศึกษาที่ปฏิบัติที่อื่นๆมาค่ะ มันก็จะมีแบบคอร์ส สามวันเจ็ดวันสิบวัน แต่ว่าโอเคบางที่ก็ต้องนุ่งขาวห่มขาวตลอด แบบสติ๊กมากว่าต้องมีสบายต้อง
อืม
มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ ปิดวาจาอันเนี้ยคือส่วนตัวเนี้ยชอบอยู่ แล้วก็เอ่อมีเรื่องที่แบบว่าไม่มีใครไกด์เลยอะไรเงี้ยค่ะ ตรงเนี้ยเป็นห่วงเพราะว่า ถ้าเกิดว่าตัวเองไปนั่งสมาธิเฉยๆนิ่งๆอะค่ะ แล้วเกิดจิตมันฟุ้งซ่านไปเองอะค่ะ ก็คิดว่ามันอาจจะไม่ได้ผลกับตัวเราหรือเปล่า คือก่อนจะมาปฏิบัติจริงจังก็ลอง ศึกษาเรื่องจริต
ครับ
ค่ะพอศึกษาจริตแล้วก็พอแยกแยะออกได้ว่าตัวเองแบบหนักไปทางจริตไหนมากที่สุดอะไรเงี้ยค่ะ
อืม อืม ครับผม
ค่ะ ก็เลยลอง search หา ตัวเลือกอื่นๆ เออทีนี้ก็เลยเจอเพจ Facebook วัดสนามในค่ะ
ครับ
ค่ะ แล้วก็บังเอิญว่ามีพี่ที่รู้จักอยู่เนี่ย เขาศรัทธาหลวงพ่อเทียน แล้วก็ เหมือนแบบกดไลค์ที่เพจนี้ด้วยอะไรเงี้ย
อ๋อ ครับ
ค่ะ ก็เลยเริ่มเข้าไปศึกษาแนวทางการปฏิบัติที่วัดสนามในว่าเขา เขาฝึกเป็นยังไง
ครับผม
ก็ปรากฏว่าพอเริ่มศึกษาค่ะมันไม่วิธีการไม่เหมือนที่อื่นนะคะ
อืม ใช่
คือวิธีการที่อื่นเนี่ยจะนั่งสมาธิ อยู่เฉยๆอ่าหลับตา
ครับ หลับตาด้วยเนาะ อืม
เอ่อแต่ที่เนเคยฝึกก่อนหน้านี้มาค่ะ เนก็ฝึกจงกรมมานะคะ
อืม
อ่า ฝึกเดินจงกรมเดินหน้าถอยหลังอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็พอมาเจอที่วัดสนามในอ่ะก็เลยติดต่อโทรหาเจ้าหน้าที่เลยค่ะ เจ้าหน้าที่ก็บอกเออไม่ซีเรียสต้องนุ่งขาวห่มขาว ถ้าสมมติว่าอยากเข้ามาก็เข้ามาได้เลยจะค้างไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อ่า
ซึ่งพอเอ่อที่อยู่อยู่ใกล้ๆอะค่ะ
ครับ
ก็เลยมาเลย แล้วก็ฝึกปฏิบัติจนถึงช่วงบ่ายกวาดลานวัดเสร็จก็กลับ
อ๋อ
ใช่ แล้วพอมาคุยกับหลวงพ่อหลวงพ่อท่านสอนวิธีการหลวงพ่อเทียนเนี่ยหลักๆเลยก็คือให้เน้นเรื่องรู้สึกตัวเป็นหลักโดยการใช้มือ
ครับ
สิบห้าจังหวะ
อืม
เออก็พอท่านสอนปั๊บว่าอย่างอย่างน้อยอ่ะพลิกมือคว่ำมือแบมือเนี่ย
ครับ
ก็ให้ก็ก็ให้เราว่ารู้สึกตัวว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ แล้วก็พอลงมาปฏิบัติจริงอ่ะคือเวลาเดินจงกรมอะค่ะมันเพลินบางทีมันจะมีจังหวะที่มันเพลินแต่ว่าสิบห้าจังหวะค่ะพอจิตมันหลุดนิดนึงอะ
อืม
มันมือมันเหมือนลืมแล้วค่ะว่ามันจะไปที่ไหน
อ่า
เพราะฉะนั้นมันเลยมันเลยพอความคิดมันลอยขึ้นมาความคิดอื่นๆมันลอยขึ้นมามันเลยต้องกลับไปกลับไปรู้ตัวอีกรอบว่าตัวเองกำลังเคลื่อนมือไปที่ไหนอยู่
เคลื่อนมืออยู่อืม
ก็เลยแบบเออวิธีการนี้มันไวมากเลยเนอะมันก็เลยมีประสิทธิภาพกว่าเดินจงกรมอีกแต่ว่าถ้าช่วงบ่ายๆก็ง่วงๆก็ต้องออกไปเดินจงกรมบางทีแบบค้างมือไปแล้วหลับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เดินจงกรม อ๋อครับจากประสบการณ์ที่ได้มาเจริญสติแบบเคลื่อนไหวตามแนวหลวงพ่อเทียนนะครับรู้สึกอ่ามีประสบการณ์อย่างไรบ้างครับ
ก็อย่างที่บอกเมื่อกี้ค่ะว่าแบบพอคือความคิดมันเข้ามาตลอดแล้วก็พอยิ่งอ่านหนังสือที่หลวงพ่อเทียนท่านสอนนะคะท่านว่าแบบไม่ต้องไปบังคับความคิดนะท่านบอกว่าปล่อยมันไปเลยให้คิดไปเลยแต่แค่พอเราขยับมือปั๊บเรากลับไปรู้สึกตัวที่มือขยับ
อ่าครับใช่ อืม ครับ
แค่นั้นเลยแล้วเออพอพอพอเอามาปฏิบัติจริงๆแล้วต่อเนื่องอะค่ะ
อืม ครับ
เวลาเราขยับมือปั๊บมาความทุกข์มันหายจริงๆก็คือการกลับมารับรู้กาย
ครับ
มันชัดเจนมากแล้วพอแค่ปฏิบัติแค่วันแรกอะค่ะเราเข้าใจได้เลยในทันทีมันเลยว้าวมาก
อ่าครับ
ค่ะ
เห็นผลอย่างไรในชีวิตประจำวันบ้างครับ
เห็นผลอย่างไรก็รู้สึกตัวมากขึ้น
ครับ
แต่ต้องเรียนตามตรงเลยนะคะว่าความคิดที่มันฟุ้งซ่านนะคะบางทีมันก็ยังหยุดไม่ได้
อืม
อืมหลวงพ่อท่านก็สอนว่าเหมือนหนูกับแมวอะ
ครับอ๋อ
แมวเรามันยังอ่อนแอ
อืม
มันยังแข็งแรงไม่พอ อืมก็ต้องฝึกต่อเนื่องฝึกเพิ่ม
อืม
แล้วก็บางทีก็หัดไม่ตามใจตัวเองเนี่ยบางทีแบบตามใจตัวเอง อยากเล่นเกม อยาก ไปกินนู่นกินนี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ก็ ก็ให้ฝึกตรงนั้นแมวเราจะได้แข็งแรงขึ้น ถึงเวลามันก็จะได้แบบหยุดได้เร็วกว่าเดิมค่ะ
ครับผม
ตอนนี้ยังฝึกไปเรื่อยๆก่อนค่ะ
ครับ
คือรู้แล้วว่ามี how to ที่มีประสิทธิภาพแล้ว
ใช่
แต่ว่าหลังจากนี้จะก้าวหน้าแค่ไหนก็ต้องรอดูต่อไป
อ๋อครับ สุดท้ายครับมีอะไรอยากจะฝากถึงคนอื่นๆที่ไม่เคยมาวัดสนามในหรือว่าว่าเออยังไม่เคยเจอแนวทางปฏิบัติแบบนี้ครับผม
ก็ วิธีการปฏิบัติของหลวงพ่อเทียนนะคะ ส่วนตัวมองว่าเป็นวิธีที่มันสามารถ apply ได้ ง่ายมากอะแล้วก็
ครับ
มันไม่ มันไม่หลุดไปอยู่ในความสงบอะค่ะ ค่ะ คือ คือ คือวิธีการปฏิบัติของหลวงพ่อเทียนอะมันสามารถเอาไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ เพราะว่าชีวิตประจำวันของเรา ตลอดเวลามันจะมีอุปสรรค มันจะมีเรื่องอะไรเข้ามา มันไม่ ไม่อยู่ในความสงบตลอดหรอกเพราะฉะนั้นคือ
ใช่
สิ่งที่หลวงพ่อเทียนสอนนะคะ ในเรื่องการกลับกลับมารู้สึกกายเนี่ย
ครับ
มัน มันมีประสิทธิภาพมากในการที่เราแบบเอาความทุกข์ออกไปได้เร็วมาก
ครับผม
ค่ะ
โอ้ก็ขอบคุณมากเลยนะครับที่สละเวลามาครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ